แต่งรถแบบนี้อันตรายถึงชีวิตนะครับพี่น้องขับไปได้ดี ระวังตายโดยไม่รู้ตัวอ่าแต่งรถแบบนี้ระวังครับพี่น้องนะตัวนี้เป็นนิวเชฟครับปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปดนะพี่น้องอ่าพี่น้องหนูๆควรระวังการแต่งรถควรศึกษาช่างบ่แม่นว่าศึกบ่แม่นว่าอยากจะแต่งก็แต่งนะ เออว่าได้จบอย่างมาเลยก็แต่งนะนี่เห็นบ่ ขับไปดีๆ อาจจะตายได้โดยไม่รู้ตัว อ่าเห็นไหมตัวครอบพัดลมตัวกาดพัดลมก็ไม่ใส่ นะวัยรุ่นเขา นะ เวลาเราวิ่งไปนะ และไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใส่ตัวกันแมลงหรือว่ากันไอ้นี่มา เวลาเขาขับไปพี่น้อง มึงอาจจะมึงเฮ็ดรู้ว่าเฮ็ดไปที่อาจจะตายโดยไม่รู้ตัวนะต้องแจ้งว่ารถคันนี้นะคุณพ่อเอามาขายให้หน้าร้านเพราะว่า รำคาญลูกชายเขาแต่งรถอายุหัวไอหัวท่อหมากแข้งเนี่ยอายุสิบสี่สิบห้ายังไม่ได้จบมสามเลยเดี๋ยวก็แต่งเดี๋ยวก็แต่งมันพอพอเฒ่าแล้วรำคาญแล้วก็เลยเอามาขายให้ นะเออก็สมควรแล้วพี่ก็สมสมควรแล้วพ่อที่เอามาขายเพราะว่า นะถ้าปล่อยมันแต่งไปสงสัยอาจจะต้องตาย <laughs> ตายโดยไม่รู้ตัวดูมันแต่งรถไอ้ตัวนี้ก็ถอดออกไอ้ตัวพัดลมก็ถอดออกพวกนี้อันตรายถึงชีวิต อย่าหาทำครับพี่น้องการแต่งรถนะไอ้เสียจะบอกการแต่งรถแต่งให้สวยได้แต่งให้แรงได้ นะแต่สิ่งสำคัญเขาต้องเน้นความปลอดภัยเขาต้องเน้นนะความปลอดภัยถึงชีวิตเขานะมึงยังไม่จบมสามเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมึงก็ตายก่อนไว้ไอ้ควรดอกเออพ่อแม่มึงยังส่งเรียนมาได้จบเลยยังไม่ได้ นะใส่เงินแทนพ่อแทนแม่เลยไม่ได้หาเงินแทนพ่อแทนแม่เลย
บ่ทันได้บวช
เออยังไม่ได้บวชแทนบุญคุณเลยเดี๋ยวมันจะตายก่อนหาม นะเอ้านี่เห็นปะเวลาเขาวิ่งนี่อันตรายมากแบบนี้นะถ้าแต่งแบบเนี้ย นะไอไอตัวกันม่อนไอตัวกันพัดลมน่ะอย่าไปถอดออก นะเวลาวิ่งตามท้องถนนน่ะอ่ะไอ้ง่ายเลยแค่ถุงยางอันเดียวมึงก็ตายแล้ว เออเขาก็ถามว่าถุงยางอะไรไอ้แค่ถุงยางมันปลิวเข้ามาใส่พัดลมเนี่ยเอา ถุงยางมันปลิวใครใส่พัดลมพัดลมตีฟาดนั่นฟาดนี่สายพานพันกันฟาดกันเครื่องแตกเครื่องระเบิดมึงลงคลองอันนี้แหละมึงจะตายไม่รู้ตัวนี่แหละเป็นจุดเล็กๆนะเขาเรียกว่าถ้ามึง คือ เด็กๆควรได้รับการแนะนำนะคือจุดเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวมึงอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวอันนี้ฝากด้วยนะวัยรุ่นไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าแต่งสักแต่ว่าโอ้โห โก้ ไล่เบา เออระบายความร้อนดีความคิดผิดนะรู้มันเจาะนั่นมาเจาะรูเจาะเจาะได้ทำอะไรได้ นะหนูแต่ว่า ความปลอดภัยต้องมาก่อน อ่าตัวนี้เป็นนิวเชฟครับสองพันสิบเจ็ด สิบแปด สองพันห้า แอล ที นะคุณพ่อมาขายเพราะว่านะ <laughs> คิดถูกแล้วไม่งั้น ลูกอาจจะขับไปขับมาอาจจะตายได้นะเพราะว่าดูมันแต่งรถนะฝาตัวข้อพัดลมก็ไม่ใส่ วิ่งตามท้องถนนเอาแค่ถุงยางปลิวใส่มันก็เครื่องพังก็ลงข้างทางแล้ว นะอ้าวจบศูนย์บาทน้องๆหนูๆการแต่งรถควร แนะนำนะผู้ใหญ่ควรแนะนำก่อนนะแบบนี้ขับอันตราย นะมึงไม่ต้องไปชนใครหรอกแค่มึงไปชนหมาหรือมึงแค่ถุงยางมึงปลิวใส่หรือขับรถตามตูดอะไรก็ได้ที่เขาทำของร่วงใส่อะลมมันตีขึ้นพอลมตีขึ้นมันมันเข้ามาพันกับพัดลมกับอ่าสายพานมึงก็ตายแล้วเออไอ้ตายไม่เท่าไหร่แล้วมึงกลัวมึงจะพิการนี่แหละเรียนยังไม่จบพิการไอ้พ่อไอ้แม่มึงก็ได้ไปดูแลอีกนี่แหละเดี๋ยวเอาข้อหักเดี๋ยวเอาแขนหักเออให้มันตายมันตายไปเลยยันได้พิการมานี่แหละมันลำบากอีกครับพี่น้องอ้าว <laughs> เบิ้งรถนะ
ตายตายหมดคลิปเลย
ฮะ
ตายหมดคลิปเลย
ไม่แปดหมื่นโลด่าเนี่ยพวกแค่นี่วัยรุ่นทั้งหลายอย่าเฝ้าหานี่นี่ไอ้เสียมขอมา ตอนแรกเอามาแล้วเอ้าแล้วไปถอดเอาไว้ที่บ้านเอาเอาเอามาด้วยนะลูกค้าพี่เสมออกไปเดี๋ยวก็เรียบร้อยเลยคอหักอีกออกข่าวอีก <laughs> เอามาคืนด้วยนะไอ้ตัวไอ้บังพัดลมอ่ะเออ ก็เลยบอกคุณพ่อไปเอามาให้นะไม่งั้นผมไม่จ่ายตังค์นั่นหรอกเออ <laughs> เอามาขายให้ผมแบบนี้หรอกเอาท่อลั่นด้วยนะ น้องๆหนูๆนะแต่งรถนะ ควร ผู้ใหญ่ดูด้วยนะขับไปอันตรายบางทีมึงแต่งไปเลยเออบางทีมึงไม่ได้ขับแต่พ่อตามมึงขับเดี๋ยวพ่อตามมึงก็ตายนะเงี้ย <laughs> เออ คนคนแต่งมันที่บ่มันบ่ตายหรอกมันมันดวงมันแข็งมึงแค่นี่เออพ่อไอ้แม่มึงไงคนขับมันระวังไว้นะ <laughs> เมื่อเบิ่งลูกเบิ่งหลานเจ้าของอ้าวฟรีดาวปีแรกไอ้ผ่อนสี่พันเก้าหลังนั้นผ่อนราคาเต็มที่เจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะเดี๋ยวไอ้ตัวข้างหน้าเดี๋ยวไอ้สีมใส่ให้ นะเดี๋ยวไอ้กันชนไอ้ตัวกันข้างหน้าก็ต้องมาใส่ครับโมเมนต์ว่าหู ไอ้เสมเจ้าส่งแบบนี้เลยพ่อคอยชิว่าตายจะบอกคอยจะกล้าซื้อพ่อนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไอ้ใส่ให้ไม่ต้องห่วงอ้าวสั่งจองผ่านออนไลน์ครับตัวนี้รถไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำ นะแต่ว่าความพิเรนของเด็กมันหน่อยเด็กมันเนาะลูก นะนี่แหละ คือวัยรุ่นกำลังห้าวกำลังหัดแต่งรถหรือไม่รู้หรืออะไร นะก็ผู้ใหญ่ควรแนะนำด้วยนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวพี่เจมแต่งให้รถอ่ะพี่น้องแต่งให้สวย แต่งให้แรง แต่งให้ถูกวิธีเออมันไม่ผิดแต่งให้สวยแต่งให้แรงต่อให้สวยงาม แต่งให้สาวเหลียวได้แต่ว่านะเขาต้องเน้นความปลอดภัยกับชีวิตเขานำโมเมนต์ว่านะขับไปมึงเอาไปสภาพที่มึงขับไปมึงอุ่นใจมั้ยเนี่ยนะโมเมนต์ว่าไอ้เสมรีวิวรถรุ่นนี้ ออกไปอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวนะ <laughs> ผู้ใดที่ซื้อกูแล้วมันเนี่ย <laughs> โอ้โห ไอ้ ข่อยส่งงวดลอกก็บ่แห้งเนาะยิงบรุ่นมามื้อนี้
ตายบ่
ชี้ตายบ่ <laughs> เออนี่แหละแค่ถุงยางอันเดียวปลิวเข้าใส่มึงก็ตายแล้วเดี๋ยว
สร้างเปรียบเทียบกับกับถุงยางไว้เจ้าก็ได้
ไม่เอาแค่เอามันชอบมันถุงยางมันเยอะไงเกินถนนไงพวก
ไม่ไม่ใช่ถุงยางอันนั้น
ไม่ใช่ไม่ไม่ไอ้พวกไอ้เกินถนนเวลา
อ๋อ ถุงยางพลาสติก
มันปลิวได้ไงพวกเนี้ย
อ่าโอเค
ยุ่ยดีเขาขับรถอยู่ดีมันปลิวไปได้อีกฝั่งหนึ่งเข้า พันสายฟุ้งสายพันพัดลมพันตีสายพันเครื่องตีก๊อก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 หงายท้องเรียบร้อยนะมึงตายผู้เดียวเลยบ่เป็นอย่างนั้นมึงจะไปรับรบกวนคนท้องถนนน้ำกันเนี่ยไปส้มไปตำคนอื่นเขาคนดุงคนดีเขานี่แหละแต่มึงซัวผู้เดียวมึงตายผู้เดียวบ่เป็นอย่างน้องพี่น้อง <laughs> อ้าวพอเดือดด่าพอแห้งแล้ว ฝากไว้ด้วยนะอ้าวแชร์ไปวัยรุ่นออกรถศูนย์บาทฟรีดาวผ่อน สี่พันเก้าร้อย จัดส่งทั่วประเทศ แก้วมาครับพี่น้องแก้ว